สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าใน YouTube Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันนะ วันนี้วันจันทร์ที่ 22 เดือนสิงหาคม พศ 2565 นะครับ ข่าวสารของทีมรักของเราเรือใบสีฟ้าในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของควันหลงหลังเกมสุดเดือดเมื่อคืนนี้นะครับที่เราบุกไปเซนต์เจมส์พาร์คแล้วก็ เสมอกับนิวคาสเซิลไป 3-3 เก็บมาได้ 1 แต้มนั่นเอง วันนี้ก็จะมีบทสัมภาษณ์หลังเกมของกุนซืออย่างเป๊ป กัวเดียล่าแล้วก็นักเตะอย่างแบร์โดซินวามาฝากกันรวมไปถึงมีอัปเดตเรื่องอาการบาดเจ็บของทางนาธานอาเก้มาฝากด้วยนะครับนี่เป็นควันหลงหลังเกมทั้งหมดที่ผมจะนำมาเล่าสู่กันฟังอัปเดตให้กับแฟนๆได้ฟังกันในคลิปนี้แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวอย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆข่าวสารต่างๆจาก YouTube Channel TCityzens อย่าลืมไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีนะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่อยากจะนำสินค้าโฆษณามาลงในช่องก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงโดย contact ที่ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกๆคลิปทุกๆไลฟ์เลยนะครับแล้วก็มีเรื่องของ Membership ก็สามารถไปกดสมัครกันได้เป็นการสนับสนุนช่องไปอีกทางหนึ่งนะครับ150 บาทต่อเดือนเท่านั้นมีแค่ 1 ระดับผมฝากเอาไว้ด้วยก็แล้วกันไปเริ่มเลยนะครับกับความเคลื่อนไหวควันหลงหลังเกม ของเมื่อคืนนี้นะครับก็เริ่มมาตั้งแต่เรื่องของสกอร์เลยก็แล้วกันนะฮะ 3-3 สุดเดือดแบบเดือดจัดนะฮะเมื่อคืนไลฟ์หลังเกมก็ <laughs> เอาจริงเมื่อคืนไลฟ์หลังเกมผมอาจจะแบบมีตึงๆบ้างนะเพราะมันดึกนะตอน ตีหนึ่ง กว่าแล้วอะนะถ้าพูดอะไรผิดพลาดติดกุกตะกักอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าคืนเกม <laughs> เดือดจริงนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ตื่นเต้นนะครับแล้วก็ชวนลุ้นให้แฟนๆซิตี้นั้นเสียวนะเพราะว่าขึ้นนำก่อนนะแล้วก็มาโดน3ลูกรวดนะเป็น 3-1 แล้วเราก็มา comeback ได้นะเป็น 3-3 นั่นเอง นะครับโดยซิตี้ได้ประตูจากอิลคายกุนโดกันนะครับนำ 1-0 แล้วก็มาโดน3ลูกรวด นะครับจากคารัมบิลสัน นะแล้วก็มีมิเกลอเมรอนคารัมบิลสันแล้วก็มาคีแรนทริปเปียส่วนซิตี้มาไล่อีก2ลูกคืนได้จากเออร์ลิงบราวน์ haaland แล้วก็ลูกตีเสมอจากทางเบร์นาโดซินวานั่นเอง นะครับก็ Man of the Match ของเกมเมื่อคืนนี้นะครับสโมสรยกให้พี่แบร์ของเรานะครับเป็น Man of the Match ทำ1ประตูกับอีก1 Assist นะครับช่วยให้ทีมเก็บ1แต้มเมื่อคืนนี้ได้รวมไปถึงเมื่อคืนนี้เจ้าตัวก็ลงเป็นตัวจริงด้วยหลังจาก เกมพรีเมียร์ลีกเริ่มไป3เกมเนี่ยแบร์โดซินวาเพิ่งจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงเกมนี้เป็นเกมแรกเท่านั้น นะครับ โอเคนะครับไป ดูความรู้สึกนะครับที่นักเตะ บางส่วนนะผมยกมาบางส่วนที่ลงเอาไว้ในช่องทางโซเชียลมีเดียของตัวเองนะครับหลังจบเกมเออร์ลิง haaland ครับคนยิงประตูไล่ตีตื้นมา 3-2 บอกว่า strong team spirit today นะครับก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็มีสปิริตในวันนี้นะในการไล่กลับมาตามตีเสมอนิวคาสเซิลได้นั่นเอง นะครับเขาเองก็เป็นส่วนสำคัญด้วยแหละนะในการทำให้ทีมฮึดไล่กลับเข้ามาเป็น 3-2 นะครับเคฟนะเควินเดอบรอยบอกว่า great battle we need character to come back นะครับก็คือมันเป็นการต่อสู้ที่ดีนะครับแล้วก็เรียกว่า พวกเราเนี่ยต้องการ character แบบนี้นะต้องการแบบการไม่ยอมแพ้นะแล้วก็กลับมาได้ชอบ character แบบนี้พวกเราต้องการสิ่งนี้นะครับไม่ใช่ยอมแพ้ไปง่ายๆนั่นเอง ยูคายกุนโดกันครับคนยิงประตูเบิกร่อง 1-0 เมื่อวานบอก crazy to intense game นะ against strong opponent นะ one point in the end thanks for the away support นั่นก็คือแบบมันเป็นเกมที่บ้าคลั่งมากๆเลยนะครับแล้วก็แบบ ได้1แต้มนะในท้ายที่สุดก็ได้1แต้มแล้วก็ขอบคุณกองเชียร์ซิตี้ที่ตามมาเชียร์ถึงเซนต์เจมส์พาร์ค โอเคนะความรู้สึกนักเตะประมาณหนึ่งทีนี้มาฟังบทสัมภาษณ์ของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลากันบ้าง นะครับกุนซือของเราก็พูดในหลายๆประเด็นนะครับกับทั้งสื่อของสโมสรนักข่าวนะทั้งไซมอนบาชคอฟสกี้กับทางแซมลีอะไรต่างๆผมก็เรียกว่าเหมารวมพูดเป็นหลังเกมเลยก็แล้วกันนะครับในประเด็นต่างๆแยกเอามาให้พูดถึงภาพรวมก่อนนะครับเป๊ปบอกว่าเป็นเกมฟุตบอลที่เข้มข้น นะครับแล้วก็เป็นเกมฟุตบอลที่ภาพรวมนั้นเหมาะสมเพราะว่าทั้งสองทีมนั้นสู้กันได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับเป๊ปบอกว่าเราเนี่ยเริ่มต้นได้ดีมากนะครับแล้วก็เราแพ้การสถานการณ์ดวล1-1เนี่ยเราแพ้พวกเขาเนี่ย วิ่งนะครับได้ดีนะครับมีความเร็วนะครับแล้วก็เมื่อเกมมันเปิดมากขึ้นเนี่ยพวกเขาก็เล่นได้ดีมากยิ่งขึ้นไปอีกเป็นเวลาราวๆประมาณสัก20นาทีนะครับที่พวกเขานั้นกดใส่เราแล้วก็เล่นได้ดีมากๆในช่วงครึ่งแรก เป๊ปบอกว่าทีมของผมเนี่ยในท้ายที่สุดแล้วแสดงให้เห็นว่าทีมซิตี้เนี่ยเป็นใครนะเหมือนจะสื่อว่าแสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์ความเป็นแชมป์ แสดงให้เห็นว่าเอ้ยเราก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ นะครับเป๊ปบอกว่าอแล็งแซงแม็กซิแมงเนี่ยเป็นผู้เล่นที่อันตรายจริงๆ แล้วก็บอกว่าเราเนี่ยควรจะเล่นเกมบุกแล้วก็ใช้เวลาให้มากกว่านี้ได้ใช้เวลาให้มากกว่านี้ในแดนสุดท้ายใน final third นั่นเองนะครับก็เรียกว่าอาจจะไปเสียเวลาเล่นอยู่ในแดนตัวเองซะมากนะในช่วงครึ่งแรกเนี่ยตั้งแต่นาทีที่ 20 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับเราเสียเวลาตรงนั้นไปเพราะเราโดนนิวคาสเซิลสวนบุกใส่ขึงใส่นะครับจนโดนขึ้นนำ 2-1 นั่นเอง เป๊ปบอกว่าวันนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะชนะได้นะครับนิวคาสเซิลกลายเป็นหนึ่งในคู่ต่อสู้ที่ยากที่สุด เป๊ปยังได้พูดถึงคู่ก่อนหน้าเราด้วยนะเป๊ปบอกว่าลีดเนี่ยเอาชนะเชลซีได้นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพรีเมียร์ลีกมันถึงยากมากๆนะครับมันแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยทำได้อย่างน่าทึ่งมากว่า5ปีแล้วนะครับแล้วก็มันแสดงให้เห็นว่ามันยากแค่ไหนในการเล่นอยู่ในลีกนี้นะครับการได้เห็นทีมของผมเนี่ยทีมของตัวเองเนี่ยสู้ Fight till the end เนี่ยจนถึงนาทีสุดท้ายเนี่ยมันก็โอ้โหเป็นสิ่งที่เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าทุกๆเกมไม่ว่าจะเจอทีมใหญ่ทีมเล็กทีมกลางมันยากหมดในพรีเมียร์ลีกสำหรับเป๊ปนะครับ นักข่าวถามเป๊ปด้วยบอกว่าคิดรู้สึกไหมว่าถอดใจไปแล้วเนี่ยหลังจากที่ทีมนั้นโดนนำ 3-1 ลูกคีแรนทริปเปียปั่นฟรีคิกเข้าไปเป๊ปบอกว่าหลังจากที่มันมีสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมแอสตันวิลล่าเมื่อปลายฤดูกาลที่แล้วเนี่ยที่เราพลิกนรกมาคว้าแชมป์ได้เนี่ยเป๊ปบอกว่าการที่เรายิงประตูในเกมแอสตันวิลล่า3ประตูใน5นาทีเนี่ย มันก็ทำให้ทุกๆอย่างในหัวผมทุกๆอย่างในความคิดผมในสายตาผมเนี่ยทุกๆอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ <laughs> ไม่ว่าคุณจะตามกี่ประตูคุณก็อาจจะพลิกกลับมาเสมอหรือชนะได้ นะครับ นักข่าวยังถามด้วยว่าการที่haaland ลงเล่นเต็มเกมเนี่ย นะครับ90นาทีเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยเพราะว่าตั้งแต่เปิดพรีเมียร์ลีกมาเนี่ยhaaland เนี่ยยังไม่ได้ ลงเล่นเต็มเกม90นาทีเลยนะครับนักข่าวก็เหมือนอารมณ์ถามว่าเฮ้ยhaaland ดูแลตัวเองอย่างไรทำอะไรถึงสามารถลงมากลับมาเล่นเต็มเกม90นาทีได้แล้วเป๊ปก็บอกว่า ก็สิ่งที่haaland ทำในทุกๆวันทุกๆสัปดาห์ก็คือการกินนะครับกินอาหารที่ดีนะพักผ่อนที่ดีแล้วก็พูดติดตลกด้วยนะ <laughs> บอกว่าเอ๊ะก็มีคนบอกผมมาเหมือนกันนะว่าอพาร์ตเมนต์ที่haaland เช่าอยู่เนี่ยเตียงเขาก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> เหมือนเราว่าเฮ้ยเตียงดีก็ได้พักผ่อนดีอะไรอย่างนี้นะนอนหลับสบายอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> หยอกๆนะพูดแบบติดตลกไปงั้น นะครับ แล้วก็นักข่าวยังถามด้วยว่าอัลวาเรสเนี่ยเมื่อไหร่จะได้โอกาสลงบ้างนะครับจะได้โอกาสลงบ้างไหมเป๊ปก็บอกว่าผม จะบอกคุณนะว่าเมื่อเรามีเกมให้เล่นในทุกๆ3วันเนี่ยนะครับหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราต้องเล่นทุกๆ3วันเพราะเดี๋ยวเราจะจับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในวันที่25ใช่ไหมวันพฤหัส22 3 4 5วันพฤหัส นะครับแล้วหลังจากนี้เราจะมีโปรแกรมเนี่ยทุกๆ3วันแน่นอนhaaland จะไม่สามารถเล่นทุกเกมได้ นะครับhaaland จะต้องพักเพราะฉะนั้น จูเลียน อัลวาเรสนะครับกำลังจะได้เล่นมากขึ้นเป๊ปบอกงี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีโปรแกรมค่อนข้างถี่ขึ้นhaaland จะไม่ได้เล่นทุกเกมเป๊ปพูดแบบนี้เลยhaaland จะไม่ได้ลงเล่นทุกเกมอัลวาเรสกำลังจะได้เล่นมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากดูฟอร์มอัลวาเรสแบบตั้งแต่ลงมาเป็นตัวจริงตั้งแต่เริ่มต้นเกม เดี๋ยวรอจับตาดูได้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะมีบอลถ้วยบอลยุโรปนะครับไหนจากเกมเริ่มต้นนี่เลยอะวันพุธนี้นะครับเจอบาร์ซ่าเนี่ยยังไง haaland ก็สำรองนะอัลวาเรสตัวจริงแน่นอนใครอยากดูฟอร์มอัลวาเรสตั้งแต่ต้นนะตั้งแต่เริ่มต้นนาทีแรก ก็รอดูนะครับวันพุธที่เจอกับบาร์ซ่าเกมการกุศลนั่นเอง นะครับแล้วก็ทิ้งแถมให้อีกนิดนึงนะครับเกมการกุศลเนี่ย เชื่อว่าน่าจะมีการ rotation เยอะนะครับน่าจะไม่ได้จัดเต็มหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเกมสุดสัปดาห์ นี้นะครับเจอกับคริสตัลพาเลซอีกนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเนี่ยนะครับในเกมกับ นิวคาสเซิลหรือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะได้ลงนะครับไม่แน่เซอร์จิโอโกเมสแข้งใหม่ของเราก็อาจจะได้ลงเมื่อวานมีชื่อเป็นตัวสำรองด้วยนะครับก็บอกมาอย่างนี้ก่อนก็แล้วกันว่าบางคนถามไหมว่าเอ้ยจะลงจัดเต็มตัวจริงหรือเปล่าไม่น่าตัวจริงนะครับน่าจะเป็นพวกตัว rotation คนที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามก่อนหน้านี้ นะครับทีนี้มีคีแรนทริปเปียนะครับพูดถึงประเด็นเมื่อคืนนี้ด้วยนะที่เจ้าตัวเกือบโดนใบแดงนะแล้วก็ผู้ตัดสินมาเปลี่ยน เรียกว่าเปลี่ยนเป็นใบเหลืองแทน นะครับคีแรนทริปเปียเนี่ยอธิบายบอกว่าเขาเองเนี่ยเป็นคนที่เสียสละทุกอย่างเพื่อทีมได้นะและเขาเองเนี่ยต้องการชัยชนะ แต่เขาไม่ใช่ผู้เล่นประเภทที่จะจ้องทำร้ายคู่แข่งนะครับทริปเปียร์บอกว่าเขาได้คุยกับเควินเดบรอยแล้วหลังจบเกมนะครับแล้วก็คุยกับผู้ตัดสินด้วยหลังจากเปลี่ยนคำตัดสินนะครับก็เหมือนแสดงความ เจตจำนงของตัวเองให้เห็นนั่นแหละว่าเฮ้ยเจตนาของเขาไม่ได้มีการเจตนาอยากจะทำร้ายคู่แข่งนะไม่ใช่นักเตะที่แบบโอ้โหจะเข้าแรงหรือว่าแบบหวังให้คู่แข่งนั้นได้รับอาการบาดเจ็บอะไรอย่างนี้แต่ว่า จังหวะที่เข้าภาพช้าเนี่ยมันก็อาจจะดูน่ากังวลนิดๆนะครับทำให้ผู้ตัดสินต้องไปดู VAR หลายรอบเลยท้ายสุดก็เปลี่ยนนะแล้วผมสายตาผมเองบางคนอาจจะมองเป็นใบแดงได้นะแต่ผมก็มองแล้วนะครับในจังหวะนั้นผมรู้สึกว่าส่วนตัวก็น่าจะเป็นใบเหลืองนั่นแหละโอเคมันหงายปุ่มจริงแต่ว่า ตอนจังหวะ follow through ไปถึงจังหวะไปถึงตัวเควินแล้วเนี่ยมันเหมือนเท้ามันพับแล้วอ่ะมันพับแล้ว หลังเท้าอ่ะมันเป็นไปโดนหลังเท้ามากกว่านะถ้ามันหงายจน follow through ไป จังหวะมันไปโดนเควินแล้วยังหงายอยู่อันเนี้ยก็มีสิทธิ์ ใบแดงโดยตรงได้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้เหมือนเจตนาก็แบบรู้ตัวก็พับขานั้นในจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบผู้ตัดสินมองว่าใบเหลืองก็น่าจะเพียงพอ นะส่วนตัวผมใบเหลืองก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าบางคนกรรมการบางคนให้ใบแดงอันนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้นะ เรื่องสุดท้ายนะครับอัปเดตเรื่องพี่เอกกันหน่อยเมื่อวานแหมน่าเสียดายลงเล่นไปแป๊บเดียวในครึ่งแรกประมาณช่วง20 นาทีเจ็บ นะครับก็เป๊ปออกมาอัปเดตยืนยันแล้วนะว่าพี่เอกจะไม่เดินทางไปบาร์เซโลนานะครับไม่เดินทางไปเก็บตัวที่สเปนกับทีมนะตอนนี้แมนซิตี้เดินทางไปแล้วนะครับบินตรงเลยหลังจากจบเกมเมื่อคืนตอนนี้อยู่ที่สเปนแล้วนะครับอยู่ที่กิโรนาแล้วเก็บตัวเดี๋ยวเก็บตัวฝึกซ้อมกันก่อนจะเดินทางไปบาร์เซโลนาในช่วงวันอังคาร นะฮะโดยนาธานอาเก้มีอาการบาดเจ็บที่ขาหนีบ นะครับมีอาการบาดเจ็บที่ขาหนีบทำให้ต้องฟื้นฟู recovery ร่างกายรักษาการบาดเจ็บที่สโมสรไม่ได้เดินทางไปเล่นเกมการกุศลด้วยแล้วก็ไม่ได้ไปเก็บตัวที่สเปนด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่เอกแล้วกันกำลังฟอร์มดีๆเลยอ่ะเสียดายนะครับสโตนลงมาก็ยังแบบเบอร์เบอร์บ้าบ้าอยู่นะแต่เอาจริงเข้าใจ เพราะว่า เพิ่งลงมาเป็นตัวจริงเกมแรกด้วยแหละสโตนนะครับก็อาจจะยังมีเบอร์เบอร์บ้าบ้าอยู่บ้าง <laughs> แต่เมื่อวานเบอร์เบอร์บ้าบ้าจนทีมเกือบแพ้นะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับเชียร์แล้วนะครับรักแล้วก็สนับสนุนนะครับ support ทีมกันต่อไป นะฮะนี่ก็เป็นประเด็นควันหลงหลังเกมทั้งหมดนะครับที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้นะครับหวังว่าจะชื่นชอบกันสำหรับค่ำคืนนี้คลับบลูมูนเดี๋ยวเจอกันนะครับช่วงเช้าก็เอาควันหลงเบาๆไปก่อนเดี๋ยวตอนกลางคืนมาจัดหนักจัดเต็มกันในส่วนของเรื่องจังหวะต่างๆข่าวสารหลังเกมที่จะมีตามออกมาในช่วงรอบวันนี้นะครับเดี๋ยวไปอัปเดตในคลับบลูมูนนะเดี๋ยวให้พี่ชุโซโล่เรื่องข่าวสารต่างๆนะส่วนเรื่องจังหวะต่างๆเดี๋ยวมาเจาะกันในคลับบลูมูนความรู้สึกต่างๆนะครับเดี๋ยวเจอกันค่ำคืนนี้เหมือนเดิม EP ที่ 4 แล้วนะครับ 3 ทุ่มตรง เดี๋ยวไปฝากด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันค่ำคืนนี้สำหรับตอนนี้หมดเวลาแล้วในการอัปเดตข่าวสารนะครับใน Channel TCityzens นะในช่วงเช้าตอนนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คืนนี้วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย Come on City.